โยธยามกล้าก่อการกบฏ ข้าคิดไว้อยู่แล้วมันจะต้องทำ แล้วก็เป็นเชกเช่นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ
ท่านรู้ได้อย่างไรหรือราชสังคาม
แต่ตอนนี้มันยกทัพกลับจากหงสา มันไม่ยอมเข้ามาทางด่านแม่ละเมา แต่กลับเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ นั่นก็หมายความว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้มันไม่กล้ามาเผชิญหน้าทัพเรา จนข้านึกสงสัย จนได้ยินไอ้เฉลยศึกเมืองคังมันพูดกันนั่นแหละ ว่าพวกมันประกาศตัดไมตรีกับพวกเราที่เมืองไค
แล้วทำไมท่านไม่บอกข้าก่อน มาบอกเสียตอนที่มันเอาปืนใหญ่มาจ่อคอหอยเราแล้ว
จะบอกช้าหรือเร็วก็ไม่ต่างกันหรอก เพราะถึงอย่างไร เราก็ต้องเจอกับมันเป็นแม่นมั่น
นี่แค่ทัพหน้าของมันยังดุดันถึงเพียงนี้ แต่ถ้าทัพพระเจ้าสองแควมาถึงล่ะ จะขนาดไหน พวกมันบุกมาแล้วหรือ
ทหาร อย่าให้มันเข้ามาใกล้ ยิงปืนใส่มันบัดเดี๋ยวนี้ ยิง ยิงเข้าไป
คุณพ่อ เออมันต้องอย่างนี้สิวะ ระดมยิงใส่มันให้ตายสิ้นเสียแม่ทัพมันสิ้นชื่อเขา
อย่าเพิ่งประมาทไปนะทสู ไอ้ทหารสองแควมันใช่หมูเคี้ยวโดยง่ายไหม พวกมันบุกเข้ามาได้เลย ทหาร ไอ้ท่านมาให้เตรียมมาไว้ ไปข้างใน
ทหารถอยตามให้หมดถอยตามด้วยเราถอย อยากจะเล่นกับกูนักใช่ไหม